ยังติดใจในกามราคะ ทำให้เดินเดินหยุดหยุด ใจยังไม่เด็ดเดี่ยวในธรรมะ กังวลว่าเวลาที่เหลืออยู่จะไม่พอให้เข้าใจธรรมะขั้นต้น ขอหลวงพ่อแนะวิธีการภาวนาสำหรับหนึ่งปีนี้ครับ
การภาวนาต้องเด็ดเดี่ยวนะ สิ่งที่มาขวางการภาวนาเขาเรียกว่านิวรณ์ กามฉันทานิวรณ์นั่นก็ตัวหนึ่งเลยตัวที่หนึ่งเลย ถ้าเราแพ้กับนิวรณ์มันก็พัฒนาไม่ได้ งั้นจะต้องตั้งใจให้เด็ดเดี่ยว ลงมือปฏิบัติให้เด็ดเดี่ยวลงไป ไปทำตัวนี้นะทำให้มันเด็ดเดี่ยว ไม่งั้นไปไม่ได้ ก็จะต้องสะสมบารมีไป ที่ทำอยู่มันก็เป็นการสะสมบุญบารมี ชาติต่อๆไปมันก็จะง่าย แต่ถ้าเราปฏิบัติด้วยความเด็ดเดี่ยวจริงๆอย่าปล่อยจิตให้ไหลไปในกาม รู้ทันมันนะ ให้เห็นเลยจิตไหลไปในกามแล้วเกิดทุกข์เกิดโทษ ถ้าเห็นว่าจิตไหลไปในกามแล้วเกิดทุกข์เกิดโทษนะ จิตมันจะถอนตัวออกจากกาม มันจะต่อสู้ได้เด็ดเดี่ยวมากขึ้นเพราะมันทำลายนิวรณ์ได้